สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 20 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 60 63 65 68 69 เนาะ 083 836 365 684 จับคู่ก็ 36 63 58 85 68 86 35 53 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ 6 กับ 7 6 กับ 9 7 กับ 0 เราจับ 6 กับ 7 ให้เนาะ 60 61 63 65 67 69 นะ 70 71 74 76 79 067 769 790 693 6996 7007 9779 0660 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ทั้งสองแนวทางเด้อนี่ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทุกแนวทางเนาะ เราเน้น 6 เด้อวันนี้ 6 มาอันดับ 1 6 3 8 เนาะ ต่อไปเยอรมนี 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 80 82 83 85 86 386 853 536 680 เนาะ จับคู่ก็ 36 63 58 85 68 86 เนาะ 135 735 935 680 684 688 682 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ รัสเซียกับเยอรมันเด้อมาแนวทางเดียวกันวันนี้ เราเน้นให้ 6 เด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ